มาถึงสเก็ตข่าวต่อมาครับพากันไปที่พิธีมอบป้อมตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมากันครับ ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสามครับก็มีพิธีมอบหมวกจราจรและป้อมตำรวจจราจรครับ แต่ดูเหมือนว่างานนี้ฝนฟ้าจะไม่เป็นใจครับก่อนเริ่มงานก็ฝนเทลงมาเลยครับแต่ว่างานนี้เจ้าภาพดรบุญมาอิ่มวิเศษนักธุรกิจแม่งานก็แหมเริ่มกังวลซะแล้วนะครับเมื่อหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยครับนี่เป็นศิษย์เอกหลวงปู่คูณนะครับ วันนี้ท่านจะมาเจิมหมวกให้เจิมป้อมให้ฝนไม่หยุดทำอย่างไรดีครับสุดท้ายก็ย้ายงานมาจัดกันในศาลา จัดไปได้แป๊บหนึ่งโชคดีฝนหยุดตกครับก็ออกกันไปด้านนอกครับ หลวงพ่อจอยก็ไปทำพิธีเจิมป้อมนะครับ และเนื่องจากว่าป้อมนั้นมีหลายป้อมครับหลวงพ่อจอยบอกว่าจะลงอักขระให้เต็มที่ป้อมแรกนี่เลยครับเขียนกันยาวเลยนะครับ ป้อมอื่นๆก็ใช้วิธีการพรมน้ำมนต์ใส่แบบนี้ครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพลตำรวจตรีกรกฎสาริยาอธิบายสรรพคุณให้ฟังครับ
แคล้วคลาดปลอดภัย
แหมสรรพคุณดีขนาดนี้ครับ งานนี้ไม่รู้ใครจะได้ไปนะครับแต่ที่แน่ๆครับช่างภาพสเก็ตข่าวหันไปดูอีกทีหนึ่งป้อมจราจรที่ลงอักขระไว้ตอนแรกครับหายไปแล้วครับไม่รู้สภ.ไหนยกขึ้นรถไปก่อนเลย
Okay. Okay. Yeah.
งานนี้ของดีมีน้อยใครสอยได้สอยไปก่อนเลยครับ